กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมพลเอกชูชาติสุขสงวนสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพ สถานการณ์บ้านเมืองของไทยในขณะนี้เป็นที่ยอมรับกันว่า อยู่ในภาวะแตกแยกร้าวฉานไปทุกหย่อมหญ้า เกิดการ โต้แย้งกันในทุกชนชั้น ในทุกชุมชนในทุกอาคารบ้านเรือน แม้แต่คนในบ้านเดียวกันก็ไม่สามารถที่จะพูดประเด็นทางการเมืองต่อกันได้ สังคมไทยติดกับความแตกแยกทางความคิด ซึ่งเป็นอันตรายร้ายแรงต่อประเทศชาติ ที่เราจะต้องก้าวข้ามให้ได้เพื่อให้บ้านเมืองนั้นจะได้เดินก้าวไปข้างหน้า ในเรื่องนี้ ท่านศาสตราจารย์ คณิต ณ นคร ประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย ได้มีหนังสือเรียนท่านประธานรัฐสภา ลงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องความเห็นและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ พุทธศักราช ท่านได้สรุป สภาวะ ของสังคมไทยในปัจจุบันว่า ปัจจุบันประเทศไทยกำลังประสบปัญหาแนวทางการพัฒนาระบอบประชาธิปไตย ที่แตกแยกกันจนนำไปสู่ปัญหาด้านต่างๆรวมทั้งปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่มีความรุนแรงลึกซึ้งและกว้างขวางระหว่างฝ่ายต่างๆที่ยังคงดำรงอยู่และไม่มีแนวโน้มเอียงที่จะยุติลงได้ แม้จะมีความพยายามแก้ไขปัญหานี้อย่างต่อเนื่องจากหลายฝ่ายก็ตาม ดังนั้น การเสนอให้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญตามร่างทั้งสามฉบับโดยมีเจตนา ที่มุ่งไปเพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาประชาธิปไตยที่แท้จริง และเพื่อให้เกิด ความสามารถในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดที่สามารถนำมาเป็นเครื่องมือ หรือเป็นกลไกสำคัญเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความแตกแยก ในสังคม ได้ในระดับหนึ่ง จึงถือได้ว่าเป็นโอกาสดีดีที่สังคมไทย ที่อย่างน้อย จะได้มีการเลือก ที่จะออกจากวังวนแห่งความขัดแย้งแตกแยกและอย่างน้อยก็จะได้เริ่มต้นก้าวข้ามวิกฤตท่านประธานครับ แม้กฎหมายจะกำหนดว่า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับใดที่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญบทบัญญัติหรือกฎหมายนั้นใช้บังคับไม่ได้ และเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งกฎแห่งรัฐธรรมนูญบังคับแก่กรณีใดก็ให้วินิจฉัยไปตามประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แสดงว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี้มีทั้งลายลักษณ์อักษรและมีทั้งที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญ จารีตประเพณี แต่รัฐธรรมนูญก็ไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ที่สูงส่งจนกระทั่งแก้ไขไม่ได้ การร่างและการบัญญัติรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของกระบวนการนิติบัญญัติ ที่ที่ประชาชนได้มอบอำนาจให้สภา นิติบัญญัติคือรัฐสภาแห่งนี้โดยในมาตราสามวรรคสอง แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้กำหนดไว้ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภา ต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรม ท่านประธานที่เคารพ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่มีการขอแก้ไขนี้ ได้กำหนด ขั้นตอนของการแก้ไขเอาไว้ว่า โดยกำหนดไว้ในมาตราสองเก้าหนึ่ง เป็นสาระสำคัญว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้น ในประเด็นแรก การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจะมีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงการระบบ เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐ จะกระทำไม่ได้ และในประการที่สองที่เป็นสำคัญก็คือญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมจะต้องเสนอเป็นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมและให้รัฐสภาพิจารณาเป็นสามวาระ การที่กฎหมายเช่นกำหนดเช่นนี้จึงเป็นอุปสรรคที่ ทำให้การแก้ไขเพิ่มเติมจะต้องดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะเหตุว่า ในปัจจุบันคงไม่มีใครยอมให้มีใครเสนอร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาได้เอง แต่มีวิธีการที่ ประเทศไทยได้ยึดถือเป็นแนวการปฏิบัติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วถึงสามครั้ง คือการตั้งสสรขึ้นมาร่างรัฐธรรมนูญ ในลักษณะนี้ ในปัจจุบันการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ก็เป็นการเสนอแก้ไขในลักษณะนี้เช่นกัน ซึ่ง แนวทางการแก้ไขนั้นจะเห็นว่า ได้นอกจากมีการกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ถึง ยี่สิบสี่ ขั้นตอนดังกล่าวข้างต้นแล้ว ในข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในหมวดเจ็ดว่าด้วยการเสนอและการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมยังได้กำหนดขั้นตอนการปฏิบัติไว้ถึง ยี่สิบ ขั้นตอน ในและในร่าง ยี่สิบ ขั้นตอนนี้ได้กำหนดไว้ว่าการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมนั้นให้กระทำเป็นสามวาระซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญ การพิจารณาในวาระที่สองนั้นในที่ประชุมตั้งคณะกรรมการกรรมาธิการขึ้นมาคณะหนึ่งซึ่งมีจำนวน สี่สิบห้า คนซึ่งจะเห็นได้ว่าร่างรัฐธรรมนูญนั้นได้มีการพิจารณา จากคณะกรรมการ และสมาชิกของรัฐสภานี้ก็ยังมีโอกาสที่จะแปรยติในขั้นตอนที่สองในขั้นตอนที่สามในการแปรยตินั้นจะต้องแปรยติเป็นกลายเป็นรายมาตรา การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่สองนั้นให้เราออกเสียงลงคะแนนเรียงลำดับตามมาตราซึ่งให้เอาถือเสียงส่วนใหญ่เป็นเป็นประกัน เป็นประมาณนะครับในขั้นตอนนี้จะเห็นได้ว่า ในทุกขั้นตอนแม้ สภาแห่งนี้จะได้รับร่างรัฐธรรมนูญแล้วร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็ยังเป็นไปตามขั้นตอนของการแก้ที่มีการกำหนดขั้นตอนไว้โดยชัดเจนและเมื่อถึงขั้นตอนของการ พิจารณาในชั้นแปรยติ สมาชิกทุกท่านก็ยังสามารถที่จะแก้ไขในขั้นตอนของการแปรยติได้และในขั้นตอนสุดท้าย เมื่อมีการพิจารณาถึงขั้น การรับหลักการถ้าหากไม่เป็นไปตามความเห็นของสมาชิกผู้นั้นที่ขอแปรยติไว้ก็อาจจะไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเห็นฉบับนั้นได้ เพราะฉะนั้น ก็ผมจึงคิดว่าการที่สภาแห่งนี้ ได้มีการ พูดกัน อย่างมากด้วยความห่วงใยจนเป็นวิตกจริตเป็นวิตกจริตที่เกิดขึ้นนั้นน่าจะ พิจารณาด้วยสติแล้วก็ จิตที่โปร่ง ในในเหตุผลที่เกิดขึ้นเกิดนี้ได้ท่านประธานที่เคารพ ผมอยากถามท่านประธานว่าอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมวันนี้ทั้งสามฉบับได้มาถึงสมาชิกรัฐสภาแล้วท่านทั้งหลายจะสละโอกาสและละเว้นอำนาจหน้าที่เพื่อให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในท้องถนน หรือในค่ายทหารที่จะเรียกว่า after coup d'etat หรือท่านจะใช้อำนาจหน้าที่ของท่านตามที่ท่าน มีหน้าที่สำหรับผมขอสนับสนุนการรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับฉบับครับขอบคุณครับ